สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเราสองคนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยเราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะ ออนอุมาสิงห์กวางค่ะ และผู้ร่วมดำเนินรายการของเราวันนี้นะคะ ท่านผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะ ท่านผู้จัดการกสิดิตขันธรัตน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ซึ่งรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยนะคะ เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ แล้วก็สมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะผู้จัดการ
ครับก็ช่วงนี้ก็ฝนบ่อยเยอะเลย <laughs> ฝนตกหนักแทบทุกวันนะครับ ก็
ได้
รู้สึกว่ามีความเป็นห่วงห่วงใยพี่ๆน้องๆท่านที่สัญจรไปมาบนท้องถนนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าณเวลานี้ตั้งแต่รัฐบาลเปิดล็อกมาวันคลายล็อกมาวันที่หนึ่งกันยาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราพบเห็นก็คือรถบนท้องถนนเนี่ยเยอะมากขึ้น นะครับ มีมีจำนวนเพิ่มปริมาณขึ้นมาจากจากเดิม
ใช่
ซึ่งตอนที่ล็อกดาวน์อยู่เนี่ย มีจำนวนน้อยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแทบจะเป็นปกติอยู่แล้ว แทบจะเป็นปกติครับ
เพราะว่าเหมือนกับว่าเรียกว่าแบบบางคนเหมือนมันอัดอั้นอยากเที่ยวอยากออกจากบ้านอะไรเงี้ย
จะออกแล้ว
ทะเลภูเขาอะไรเงี้ยแบบโอ้โหต้องการมากอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ถ้าเราติดตามทางโซเชียลมีเดียก็จะพบว่าท่านนั้นโพสต์ไปโน่นไปนี่ไปอะไรต่ออะไรมีทั้งเรื่องที่อยู่ที่กินที่นอนเรื่องอาหงอาหารเรื่องอะไรต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยก็คือการเดินทาง แล้วก็การเดินทางช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของฤดูฝน
อืม ค่ะ
เวลาที่เราเดินทางด้วยด้วยในฤดูฝนเนี่ยก็ต้องมีความ ความเข้าใจ นะครับ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะเป็นเท่าตัวเลยค่ะ
แล้วก็ความ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็คือเราอาจจะ ต้องใช้คำว่าความชำนาญก็ได้ เพราะว่า
อืม
ขับรถในในขณะที่ฝนตกเนี่ย โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราขับขับไปถนนแห้งอยู่เนี่ย แล้วฝนเริ่มตกเนี่ย ตรงนี้จะอันตรายที่สุดหลายคนอาจจะไม่รู้ พอฝนเริ่มตกปั๊บเนี่ย ภายในสิบนาทีแรกที่ฝนตกเนี่ย ถนนจะลื่นมากกว่าปกติ
อืม
นะครับ ตรงนี้เนี่ย หลายท่านก็ไม่รู้ ทีนี้พอพอฝนตกไปต่อเนื่อง ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือมีมีปริมาณน้ำขังเป็นแอ่งๆอยู่ในบริเวณถนนนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นตื้นบ้าง
ค่ะ
<laughs> ลึกบ้างนะครับ ซึ่งอันตรายก็แตกต่างกันไป นะครับรวมถึงกระบวนการในการขับขี่ที่
ค่ะ
ในขณะฝนตกเนี่ยที่เราขับขี่อยู่เนี่ยเราจะขับขี่อย่างไรนะครับ อันนี้ก็น่าน่าเป็นห่วงนะครับในช่วงนี้ เพราะว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ย ถ้าเราดูสถิติทุกวันนะครับ คุณคุณอนุมา เราจะพบว่าสถิติปัจจุบันเนี่ยเรื่องเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนี่สู้โควิดไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับโควิดแซงไปไกลมาก
อืม
แต่ แล้วก็ปริมาณอุบัติเหตุทางท้องถนนก็จะลดลงลดลงแต่นะครับ แต่ ยังไม่อยู่ในปริมาณหรือในในจำนวนที่น่าพึงพอใจ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเป็นคลายล็อกแล้วอย่างนี้เนี่ย
มันจะกลับมาพุ่งขึ้นสูงอีกอืม
โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุกลับมาสูงเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ก็ย่อมจะมีโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่าขับขี่อย่างไรในฤดูฝนให้ปลอดภัยดีไหมครับนะ
อืม อ่ะอย่างอย่างที่เราบอก อย่าง อย่าง อย่างที่เราบอกกันตรงนี้เลยนะคะ ว่าเตือนฝนตก
ครับ
สิบ นาทีแรก
ใช
เสี่ยงสูง่สุด เสี่ยงยังไง บางคนคิดว่า อุ้ย เสี่ยงยังไงก็แค่ฝนตก มันไม่น่าจะเป็นอันตรายแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะยิ่งเหมือนฝนตกแรกๆเนี่ย ฝนก็ไม่ได้หนักอะไรยังไง แต่ทำไมถึงเสี่ยง
ใช่
ค่ะ
เอ่อมีมีศัพท์หนึ่งของคนขับรถเขาบอกว่าลื่นเป็นหนังหมู
ค่ะ ค่ะ อืม
คำว่าลื่นเป็นหนังหมูเนี่ย ก็คือเวลาที่เราถนนแห้งๆอยู่ใช่ไหมครับ พอฝนตกใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ฝนตกไปใหม่ๆ แล้วภายในสิบนาทีแรกเนี่ย ถนนจะเริ่มเริ่มซึมซับน้ำ แล้วก็ความลื่นเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยทันที เราสังเกตว่าเวลาที่เราเดินในบ้านก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปดูบนถนนนะ
ค่ะ
ถ้าเราเดินในบ้านเนี่ย เวลาพื้นพื้นกระเบื้องหรือพื้นบ้านที่มีน้ำอยู่หน่อยๆเนี่ย เราจะลื่นมาก ลื่นมากเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับที่เราขับขี่บนท้องถนนครับ เราก็จะมีความลื่นแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่พอฝนตกมากๆไปแล้วเนี่ย ยางเริ่มรีดน้ำได้
อืม
ในสิบนาทีแรกเนี่ยยางรีดน้ำไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย
เพราะ เป็นเพราะอะไรยังไงคะ
แต่พอ เพราะน้ำมันมีปริมาณน้อยไงครับ มีมีน้ำปริมาณน้อยบนบนพื้นถนน
อ๋อ
ซึ่งยางจะรีดน้ำไม่ได้ แล้วจะเกิดความลื่นโดยโดยธรรมชาติของของ
อืม ค่ะ
การขับบนท้องถนนในในในช่วงแรกนี้ ถ้าเราขับขี่ไปโดยโดยความเร็ว แล้วเราแตะเบรกในช่วงช่วงฝนตกแรกๆเนี่ย โอกาสที่จะปัดสูงมากนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกคว่ำถ้าเราแตะเบรก ในขณะเดียวกัน ถ้าเราฝนตกมันมากแล้วมากแล้วน้ำในในท้องถนนแล้วเจิ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การขับโดยการแตะเบรกนี่ก็ยังอันตรายเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คือคือหลักๆเลยเนี่ย ถ้าเราเห็นว่าฝนตกแล้วในขณะที่เราขับไปบนถนนแห้งนะ
อืม
แล้วขับไปข้างหน้าปุ๊บเราเห็นฝนอยู่ข้างหน้าแล้ว
ค่ะ
มีฝนอยู่ข้างหน้ากำลังจะตกเนี่ย ก็อันดับแรกเลยคือลดความเร็วก่อนเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าความเร็วเนี่ยสัมพันธ์กับการที่ยางจะจับบนพื้นถนน พอเราเข้าไปในโซนที่ฝนตก ถ้าเป็นฝนตกใหม่ๆนะครับตรงนี้ยิ่งสำคัญครับ
อืม
ความเร็วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ลดลงมาไม่เกินสักหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม กำลัง กำลังเป็นระยะที่ปลอดภัยควบคุมรถได้
กำลังดี อยู่ในระยะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนที่เราจะจะเดินทางทุกครั้งเนี่ยอยากจะย้ำอีกทีว่าการตรวจสอบสภาพรถสำคัญ
ค่ะ
เบรกมีไหมของเหลวในรถเนี่ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมัน power อะไรน้ำมันเฟืองท้ายได้ระยะเปลี่ยนหรือยังก่อนที่เราจะเดินทางไกลถ้าได้ระยะเปลี่ยนหรือใกล้เคียงก็เปลี่ยนซะก่อนที่เราจะเดินทางไกลเช็คเบรกเช็คลมยางครับหลายท่านก็ อาจจะคือขับทุกวันน่ะนะเราอาจจะขับทุกวันแล้วก็เกิดความเคยชินถึงเวลาก็ขับออกไปเลยนะครับก็
อืม ค่ะ ไม่ได้ตรวจเลย
บางทีเบรก
<chuckles> ไม่ได้ตรวจเลย
อ่าไม่ตรวจเลยนะครับแม้แต่จะเดินรอบรถยังไม่ได้ไม่ได้เดินเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านเนี่ยแม้แต่จะเปิดฝากระโปรงรถขึ้นมาดู
อืม
เผื่อมีน้องคุณหนูๆไปทำรังอยู่ข้างในเราก็ไม่รู้
อืมอืม ค่ะ
จนกว่าจะมีอาการอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่เป็นไรครับเราก็พยายามหมั่นเช็คไว้ทำถ้าทำทุกวันไม่ได้ก็คิดขึ้นมาได้ก็ทำเลยก็ยังดีครับทีนี้พอเราขับขับรถออกไปเนาะคุณออนุมาเนาะขับขับออกไปแล้วไปเจอฝนเนี่ยก็ลดความเร็วทันทีครับลดความเร็วเลยนะครับรับลดความเร็วให้ได้อย่างที่ว่าเนี่ยก็คือความเร็วที่ปลอดภัยในการขับขี่บนบนท้องถนนขณะฝนตกก็คือไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประมาณหกสิบ ค่ะ
ครับท่านอาจจะมองว่าช้าแต่เชื่อเถอะครับขับช้าปลอดภัยกว่าขับเร็วหรือช้าถึงที่หมายปลายทางเหมือนกันแต่ขับช้าปลอดภัยกว่านะครับอันนี้ภาษิตที่เคยได้ยินโฆษณามาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทุกวันนี้รถส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมักจะมีไฟออโต้เนาะ
อืม อืม
เวลาที่แสงมันน้อยอะไรน้อยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไฟหน้าก็จะติดเลยแต่ถ้าคันไหนที่ยังเป็นไฟธรรมดาขอความกรุณาครับ
ก็ต้องเปิดเอง อา ก็ต้องเปิดเองตรงนั้นค่ะ
เปิดเถอะ ครับ เปิดเถอะเพราะอะไรครับเราเห็นท่านท่านเห็นเราถ้าคันหน้าเปิดไฟเราไปเห็นเขาแต่อีกคันที่อยู่ข้างหลังเราก็จะเห็นเราไหมถ้าเราไม่เปิดไฟนะครับยิ่งถ้าฝนตกแรงๆเนี่ย
อืม เรามองไม่เห็นนะคะ
แบบประเภทมืดเลยเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยจะอันตรายนะครับผมจะคุยไว้สองส่วนส่วนที่ฝนตกเบาก่อนฝนตกแต่จะเบาหรือแรงเนี่ยก็คือหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นกันนะครับตกเบานะครับหรือตกไม่หนักจนเห็นยังเห็นทางอยู่เนี่ยยังเห็นทางอยู่เนี่ยจะจะหนักแบบแต่เราปัดน้ำฝนก็ยังเห็นทางอยู่คือก็ยังก็ขับขอขอความกรุณาว่าจะเกินหกสิบครับเกินหกสิบทีนี้ถ้ามันหนักเลยล่ะหนักจนไม่เห็นทางนะคุณอนุมานะหนักหนักแบบมากเลยต้องเปิด
เออ ค่ะ อืม หยุดเราหยุดก่อนไหมคะเราหยุดก่อนไหมคะ?
เปิดปัดน้ำฝนสูงสุดเลยอ่าเปิดปัดน้ำฝนแบบสูงสุดเลยเนี่ยทำไง
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เอ่อข้อที่หนึ่งให้เลือกนะครับพยายามจอดข้างทาง
อืม จอดดีกว่าปลอดภัยนะคะ
จอดดีกว่า เตียง
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
แล้วพอจอดข้างทางแล้วก็เปิดไฟสัญญาณอันตรายหรือไฟให้สาดนะครับไฟกระพริบอ่ะเปิดเสีย
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ขับขับไปท่านจะเปิดนะครับขับขับไปกลางฝนนี่ท่านจะเปิดนะเพราะคนที่อยู่ฝั่งซ้ายเขาจะเข้าใจผิดนะ
อ๋อห้าห้ามเปิดตอนที่ขับรถ
ห้ามเปิดแต่จอดแล้วท่านต้องเปิดครับจอดแล้วท่านก็ต้องเปิดถึงถึงเปิด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าท่านจอดไม่สะดวกจอดอาจจะอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวในอะไรต่างๆในพื้นที่ที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยยังหาปั๊มน้ำมันไม่เจอหา rest area
ค่ะ
ยังไม่เจอเนี่ย
อืม
นะครับผมแนะนำว่ามีแว่นกันแดดไหมครับติดรถไว้ แว่นกันแดดนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ในรถอยู่แล้วหรือแว่นที่เรียกว่าแว่นแว่นโพลาไรท์
ค่ะ
นะครับแว่นกันแดดก็ได้ครับในที่นี้ถ้าฝนหนักแบบไม่เห็นทางเลยนะ ไม่เห็นทางมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะท่านควักแว่นกันแดดขึ้นมาใส่เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่เป็นเทคนิคนะครับ ควักแว่นกันแดดขึ้นมาใส่หรือแว่นแว่นโพลาไรท์ นะครับจะตัดแสงทำให้เราเห็นภาพข้างหน้าได้ชัดเจนขึ้นในกรณีที่เรา
ชัดขึ้น
ยังต้องไปต่อ นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าไม่มีเลยเนี่ยแนะนำนะครับเป็นไปได้จอดเถอะนะครับ
อืม จอดเถอะค่ะปลอดภัยกว่าแล้วรอให้ฝนฝนมันซาซาก่อนแล้วเราดูเอ้ย่ดูทางชัดขึ้นค่อยไป
ถ้าไม่มีไม่เห็นทางเนี่ย ใช เรา เราเห็นทัศนวิสัย
อย่างนี้ปลอดภัยกว่า
ครับเราเห็นทัศนวิสัยชัดเมื่อไหร่เราค่อยไป
ค่ะ
เมื่อเราเอาเลยโอเคหนึ่งขับรถไม่เกินความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสองเปิดไฟหน้ารถสม่ำเสมอพอเปิดไฟหน้าไฟท้ายมันก็ขึ้นถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่เราให้เช็ครถเนี่ยก็คือว่าไฟท้ายขึ้นไหมหลายคน
อื
ไม่เคยดูไฟท้ายตัวเองไม่เคยรู้ว่าไฟท้ายดับไปตั้งแต่ปีมะโวอะไรประมาณนี้
ม บางทีบางทีไฟเบรกไฟเบรกก็เสียบางทีเวลาเหยียบเบรกคันหลังก็ไม่เห็นก็เป็นอุบัติเหตุได้
ไม่ติดอีกเออเนี่ยนะครับ ใช่
ค่ะ
เราควรเช็ครถตอนนี้แหละแต่ว่าอ่ะโอเคตอนนี้เราขับออกมาแล้วสมมติเราขับมาแล้ว ครับใบปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยหน้าฝนนี้ถ้าเช็คดู ถ้าเสื่อมสภาพแล้วก็เปลี่ยนเถอะ ครับเปลี่ยนใบปัดเนี่ยครับมีตั้งแต่
ไม่กี่บาทนะคะใบที่ปัดน้ำฝนบางทีข้างทางยังมีขายเลยค่ะผู้จัดการใช่ไหมค่ะ
ราคา หลักสิบไปหลักร้อย ครับเดี๋ยวนี้จอดข้างทางก็มีเปลี่ยนให้เลยตัดเดี๋ยวนั้นเปลี่ยนเดี๋ยวนั้น ก็ได้
ค่ะ
อันนี้จะช่วยชีวิตเราได้นะ ช่วยให้เรามองเห็นแล้วก็ช่วยช่วยชีวิตเราได้ครับ
อืม
ได้ข้อสามข้อแล้วเนาะ ขับรถไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสองเปิดไฟหน้าสาม
ค่ะเปิดไฟหน้า
เปิด
แล้วก็เปลี่ยนที่ปัดน้ำฝน
ปัดไฟปัดน้ำฝนเนี่ยให้สัมพันธ์กับความ ความแรงของฝน
ค่ะ
หรือถ้าชำรุดก็รีบเปลี่ยนครับทีนี้ ข้อต่อไปเนี่ยอันนี้สำคัญเลย สำคัญเลยก็คือขับรถกับคันหน้าเนี่ยห่างอย่างน้อยเนี่ยสิบถึงสิบห้าเมตร ทำไม ถูกแล้วครับทำไม
ก็เหมือนกับว่าเออเหมือนกับว่าถ้ามีเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดฉุกเฉินขึ้นเนี่ยมันจะได้เบรกทันถูกไหมคะมันจะได้เบรกทันอะไรอย่างนี้
ใช่ คือ ครับระยะความเฉื่อยของรถเวลาถนนแห้ง คือเวลาเราแตะเบรกปุ๊บเนี่ย
อืม
แรงรถที่มายังส่งผลให้รถวิ่งต่อไปอยู่นะยังไม่จอดได้ทันทีเรียกว่าความเฉื่อยของรถ
ค่ะค่ะ
แรงเฉื่อยของรถ พอเราขับรถกลางฝนเนี่ยขับบนถนนแห้งเนี่ยแรงเฉื่อยของรถก็จะต่างกัน พอเรา
อืม
ขับรถบนถนนแห้งเราอาจจะแตะเบรกปุ๊บอาจจะหยุดได้ภายใน ไม่กี่เมตรภายในไม่เกินสิบเมตร
อ่า
ครับแต่ หรือหรือ เจ็ดแปด เมตรในความเร็วที่มาแล้วแต่ความเร็วนะทีนี้ถ้าเรามาด้วยความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในฝนเนี่ย ห่างจากคันหน้า สิบถึงสิบห้า
ค่ะ
เมตรเนี่ยโอกาสที่รถจะถลายไปหรือแรงเฉื่อยของรถจะไปชนรถคันหน้าเนี่ยก็น้อยลง หรืออาจจะไม่มีเลยนะครับอาจจะไม่มีเลย
ค่ะ
ทีนี้ เพราะว่าถนนเปียกมันลื่นใช่ไหมครับถนนเปียกลื่นเนี่ยเราเว้นระยะห่างไว้ก่อนเลยครับถ้าท่านขับในมอเตอร์เวย์ท่านจะเห็นจุดขาวๆที่เขา
ค่ะ
mark ไว้บนถนนว่า ขับห่างรถคันหน้า ในระยะประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีจุดไว้เลย mark ไว้แต่ถนนทั่วไปก็
ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นถนนทั่วไปล่ะคะจะสังเกตแบบไหนเรากะระยะแบบไหนถึงเป็นระยะปลอดภัยนะคะ
เราต้องดูที่ประมาณช่วงรถเราครับห้าช่วงรถขึ้นไป
ค่ะค่ะ
ห้าช่วงรถเนี่ยก็กะด้วยคือกะด้วยสายตานี่แหละ นะครับหรือจะเอาเสาไฟหรือจะเอาต้นไม้ข้างทางเป็นตัวเป็นตัวกำหนดก็ได้คือเอาว่ามองด้วยสายตาแล้วคันหน้าอยู่ห่างห่างพอสมควรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ อืม กะว่ากะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราเบรกทันนั่นคือปลอดภัยแล้วละอะไรอย่างนี้เออค่ะ
ใช่ คือคือเรา เรามีสติขณะขับรถอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ในขณะฝนตกหรือไม่ตกก็ตาม
ค่ะ
พอเกิดเหตุข้างหน้าคือการขับรถมีข้อหนึ่งที่ที่ตอนเราอบรมเรื่องใบขับขี่เนี่ยก็จะบอกว่า ขับรถด้วยการด้วยความคาดคะเน
ค่ะ ค่ะ
คาดคะเนก็คือตาเรามองไปที่รถคันหน้าเนี่ย หรือมองกระจกหลังเพื่อมองดูรถคันหลังว่าเราดูปฏิกิริยา
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาแตะไฟปุ๊บเนี่ยสัญชาตญาณของเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับแตะเบรกปุ๊บไฟขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะบอกโดยอัตโนมัติหรือเขาตีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะบอกเรา
ค่ะ ค่ะ
ดังนี้เราก็ใช้สัญชาตญาณของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราขับไปแล้วด้วยความเร็วประมาณนี้รักษาระยะห่างเท่านี้นั่นคือส่วนใหญ่เราก็จะรู้ด้วยตัวเราเองว่านี่คือระยะที่เราพอจะควบคุมได้นั่นเองครับ
อื
ทีนี้เนี่ย
ม
ฝนตก ฝนฝนตกถนนลื่นเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือหลีกเลี่ยงการแซง ไม่จำเป็นจะแซงเลยครับไม่จำเป็น
อืม
เรามีโอกาสที่เราจะปัด ถ้าจะเห็นคลิปนะครับเห็นคลิปในใน YouTube ก็ตามใน เฟซบุ๊กอะไรต่างๆก็จะเห็นว่ารถที่แซงกันเนี่ยมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ตกถนนได้เยอะนะครับมีโอกาสพลิก
ค่ะ
ลื่นถลายนั่นเองนะครับคราวนี้ อ่ะ บังเอิญละ เราขับขับไปเนี่ย ลืมตัวก็ดีหรืออะไรก็ดีเกิดแตะเบรกขึ้นมาสักครั้งหนึ่งในถนนลื่นๆเนี่ยนะครับ แตะเบรกแล้วรถเกิดลื่น
ค่ะ
หรืออาจจะไม่แตะเบรกเลยนะแต่ถนนลื่นเนี่ยมีโอกาสกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถนนมีน้ำขังน้ำขังสองส่วนคือคือตื้นกับลึก
ค่ะ
ถ้าตื้นกับถ้าถ้าตื้นเนี่ยก็จะก็จะไหลธรรมดาก็ยังก็ยังไหลอยู่แต่ว่าถ้าลึกเนี่ยจะเป็นเรียกว่าไฮโดรเพลน หรือแผ่นน้ำ นะครับแผ่นน้ำเป็นน้ำเป็นแผ่นเนี่ย ก็จะทำให้เราควบคุมรถไม่ได้รถอาจจะปัดเสียหลักได้ทั้งสองส่วน
เหมือนบางทีว่าเราเราต้องสังเกตยังไงคะผู้จัดการคะเราต้องสังเกตยังไงเหมือนกับว่าถ้ามีน้ำขังหรือว่ามีแอ่งน้ำ
พอปัด คือ
ที่เราเราไม่ต้องไป
อ่า
<chuckles> หรือยังไงคะ
สังเกตด้วยสายตาก็คือว่า
ค่ะ
ตรงไหนที่น้ำเป็นผืนกว้าง นั่นคืออาจจะลึก ถ้าตรงไหนน้ำที่มันผืนไม่ไม่ลึกเรามองด้วยสายตาไปปั๊บบนถนนเนี่ยนะถ้าน้ำที่ขังอยู่บนถนนสมมติว่าเราเห็นแค่ฝ่ามือนึง กับเราเห็นกว้างเป็นเป็นแขนนึงเนี่ย อันนั้นไอ้ที่เป็นแขนนี่น่าจะน้ำลึกแน่ๆแต่ไอ้ที่ประมาณฝ่ามือนึงเนี่ยต้องน้ำตื้น
ค่ะ
นะครับหลุมมันไม่ไม่ลึกอย่างเงี้ยนะครับโดยสัญชาตญาณ ทีนี้ว่าอ่ะเราก็ขับไปเราก็ระมัดระวังเต็มที่ละ แต่รถมันปัด
อ่า
เออคุณเอาไว้คุณคุณเอาลงมา
ขับอยู่รถไปปัดทำยังไงเราจะควบคุมพวงมาลัยยังไงอะเราจะตกใจไหมเรายังไงหรือ
ใช่ จะควบคุมยังไง
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ตกใจกรี๊ดก่อนนะคะคุณจักร
อันดับแรกเลยนะ ใช่ ใช่กรี๊ดแน่กรี๊ดสนั่นแน่ ต้องมีสติครับ
อ่าต้องมีสติก่อนเลย
ตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วต้องตั้งสติในขณะขับรถด้วย
ค่ะ
เมื่อหนึ่งขับรถด้วยความคาดคะเนสองขับรถด้วย ด้วยความมีสติ
อืม
ต้องรู้จักที่จะเผชิญกับปัญหา พอรถหมุนปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เราดูทิศทางเลยครับว่ารถหมุนทางไหน รถหมุนซ้ายหรือหมุนไปขวา จำไว้นะครับอันนี้เทคนิคอีกอันหนึ่ง ถ้ารถหมุนซ้ายให้หมุนพวงมาลัยไปทางขวา
อ๋อมันก็ให้ฝืนให้ให้ฝืนให้ฝืนอ่า
ถ้า ให้ฝืน ให้ฝืนอย่าตาม
ค่ะ
ครับอย่าตาม
ค่ะ
แล้วก็ถ้ารถหมุนไปทางไปทางขวาก็ให้หมุนพวงมาลัยมาทางซ้าย เพราะล้อข้างหน้าเนี่ยมันจะตัวตัวช่วยฝืนไว้ไม่ให้ไม่ให้รถเราหมุนมากกว่าเดิม ถ้าเราหมุนตามเมื่อไหร่โดยสัญชาตญาณเนี่ยรถเลี้ยวซ้ายคนก็จะหมุนไปทางซ้ายเนาะหมุนไปทางซ้ายก็จะยิ่งหมุนมากกว่าเดิม
ค่ะ ตกใจด้วยอารมณ์อารมณ์ตกใจด้วยทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ทำอะไรไม่ถูกโอ้โหทีนี้แหละบันเทิงเลย ครับก็อาจจะทำให้เราเกิดอ่าเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ถ้า ขับรถโดยใช้ความเร็วประมาณนี้หกสิบแล้วเนี่ย แน่นอนถ้ามันจำเป็นเนี่ยนะใช้เกียร์ต่ำไว้เถอะ ใช้เกียร์ต่ำไว้เกียร์สามเกียร์เกียร์สามเกียร์สี่เดี๋ยวนี้มันมีรถหกเกียร์ด้วยเนาะ
อืม
หกเกียร์ด้วยแต่เกียร์เกียร์ออโต้เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาเขาลดโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยลดลงมาสักเกียร์สาม กำลังดีนะครับไม่จำเป็นก็อยากขึ้นเกียร์สี่อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะได้สัมพันธ์กับรถ กลับมานะครับรถหมุนไปทางซ้ายหมุนพวงมาลัยฝั่งตรงข้ามรถหมุนไปทางใดก็ตามให้หมุนพวงมาลัยไปฝั่งตรงข้ามเสมอ เพื่อ ป้องกันการพลิกคว่ำนะครับป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็เป็นการขืนเพื่อให้รถทรงตัวได้ นะครับรถจะได้ไม่ปัดเยอะนะครับไม่ปัดเยอะตรงนี้สำคัญแล้วจึงค่อยเหยียบเบรกครับให้รถใกล้สนิทก่อนหรือสนิทแล้วเราค่อยแตะเบรกครับอย่าแตะตอนหมุนเพราะล้อจะล็อกตาย ล้อล็อกตายก็ยิ่ง
อืม
ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับเพราะธรรมดา
ค่ะ
ล้อไม่ล็อกก็หมุนอยู่แล้วนะครับยิ่งล้อล็อกตายนี่จะมันยังไม่จับอะไรเลยครับก็จะไม่จับอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีนี้เนี่ย เมื่อกี้เราได้บอกไปเรื่องของน้ำตื้นกับน้ำลึกเนาะ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าถ้าเราขับไปตามพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังใช้สายตาประเมิน
ค่ะ
มักจะมีน้ำท่วมขังอยู่ในในบนท้องถนนเสมอเวลาฝนตก ถ้าผืนน้ำกว้างๆมองด้วยสายตาแล้วผืนน้ำกว้างกว้างเป็นสามสิบสี่สิบเซนหรือกว้าง
ค่ะ
เมตรหนึ่งแขนหนึ่งวาหนึ่งเนี่ย หรือยาวเป็นวาเลยเนี่ยให้ถือว่าให้คิดว่าเป็นน้ำลึกเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย พยายามหลีกเลี่ยง
ค่ะ
นะครับถ้าเราขับมาช้าหลีกเลี่ยงแต่ทีนี้ ถ้าระดับน้ำสูงเป็นผืนเลยใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ให้คำนวณไว้ก่อน ว่าน้ำอาจจะท่วมรถ
อืม
เป็นไปได้ครับแอบข้างทางแล้วลงไปเดินเลยครับ
อืม
ลงไปเดินสำรวจเลย ถ้าไม่กล้าเดิน
ไปดูดีกว่าคือแบบอย่าอย่าคิดว่าปลอดภัยอะไรเงี้ยอย่าอย่าใช้การคาดคะเนว่าปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่ มีมีอีกทางหนึ่งเอาเปรียบนิดๆก็คือจอดให้คนอื่นเข้าไปดูก่อน
ค่ะ ดูดูก่อนดูท่าทีก่อนนะผู้จัดการนะ
ดูเขา ดูเขา
ดูดูเขาก่อน
เออเขาไปได้ครับประเมินว่าเราไปได้ไหม
ค่ะ
ของเขาเป็น โฟร์ wheel สมมตินะของเขาเป็น โฟร์ wheel ยกสูงเขาไปชิวๆเนี่ย เราเป็นรถเก๋ง โหลดเตี้ยเราต้องคำนวณแล้วว่าโอ้จะรอดไหมครับก็ก็ประมาณนั้น
อืม
ในขณะเดียวกันเราเป็นรถกระบะธรรมดา ก็เดี๋ยวนี้กระบะก็ส่วนใหญ่ก็จะยกสูงเนาะ มีมีกระบะเตี้ยก็มีแต่ว่ากระบะเอาว่ากระบะเตี้ยธรรมดาเนี่ย กระบะบ้านๆธรรมดาเนี่ยก็ต้องคำนวณดูก่อนว่ารถคันที่ไปยังไงแต่ถ้าไม่มีรถใครเลย ขอความลงเดินเลยครับ ลงไปยั่งดูเลย
อืม
ตัดไม้ข้างทางนี่แหละเอาไป
อื
เอาไปกระทุ้งดูก่อน
ม
ลึกไหม เป็นแต่ว่าหน้าที่จะเป็นไปในทางที่ดีไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าระดับน้ำสูงถึงขอบประตูรถ หรือสักเกินครึ่งล้อเนี่ย
อืม
จอดนะครับอย่าเสี่ยง
อย่าลุยได้ไหมคะ <laughs> อย่าไปดีไหมคะ
ครับอย่าเสี่ยง อืมอย่าไปเลยเพราะอะไรเดี๋ยวน้ำเข้ารถมา
เออค่ะ ค่ะ
เอ่อเราอาจจะเราอาจจะข้ามไปได้นะแต่น้ำเข้ารถมาอันนี้ผมมีประสบการณ์
ค่ะ
น้ำเข้ามาในรถเนี่ยโอ้ย เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำโน่นทำนี่ไปอบไปอะไรต่ออะไรเนี่ยกลิ่นยังอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับกลิ่นก็ยังอยู่อยู่เลย
อืม
นะครับแม้ว่าจะคิดว่ามันแห้งแล้วเราไปทำไปอบไปตากอะไรจนเรียบร้อยเสียเงินนะครับเสียเงินทั้งนั้นเนี่ยที่ไปทำ
อืมเพราะว่าอ่าเพราะว่ามีประสบการณ์เหมือนกันลุยน้ำค่ะแล้วสุดท้ายพรมในรถอะค่ะต้องเอาไปซักทั้งคันเลยค่ะ
ครับครับ ใช่
ใช่แล้วก็เยอะ
แล้ว
เสียเงินเสียเงินเยอะอยู่นะคะไม่คุ้มค่ากับการลุยน้ำเลย
ใช่ ดีนะครับลุยยังผ่านไปได้ถ้าลุยไปแล้วดับ อยู่กลางน้ำนี่ทีนี้ละ
เออ
เอ่อจะได้ร้องจะได้ ร้องหาเทวดานะครับเพราะว่าเราเสี่ยงนะครับ มีหลายคลิปที่ถ้าท่านใดดูในโซเชียลมีเดียนะครับใน YouTube ในเพจ ในเฟซต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่า
ค่ะ
มีหลายคลิปที่แบบลุยน้ำไป
อืม
แล้วไปไม่พ้น รถก็คือไปตามน้ำไม่ได้ไปตามที่ใจเราคิด
เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าบางที่มันเป็นเหมือนแบบน้ำกระแสมันแรงใช่ไหมผู้จัดการกระแสน้ำมันแรงเหมือนป่าเลยน้ำป่าไหลหลากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฝืนขับไป
ครับ ใช่ใช่
บางทีรถมันก็ไหลไปตามกระแสน้ำไปเลยค่ะคุมไม่อยู่
ใช่ ยุคนี้ก็จะมีถ้าหน้าฝนเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
มีบางบางที่ที่เป็นอะไรนะ เป็นแหล่งออฟโรดอะ แหล่งออฟโรดที่กลุ่มออฟโรดเขาชอบไป
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ยกตัวอย่างนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคลองมะเดื่ออย่างเงี้ยนะครับ คลองมะเดื่อนี่กลุ่มออฟโรดเขาก็จะไปกันดีมากเลยวันหยุดนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่เขาจะใช้รถ โฟร์ wheel เขาได้อย่างเต็มที่ แต่นะครับแต่ถ้ารถเรา โฟร์ wheel ก็ตามเราอย่าประมาทเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคันเหมือนกันที่ไปจมอยู่ในคลองมะเดื่อนะครับ อยู่ในพื้นที่เหล่านี้เอ่อบางที โฟร์ wheel เราอาจจะไม่เท่าเขาก็ได้หรืออาจจะดีกว่าเขาแต่จมน้ำได้เหมือนกัน ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงรถธรรมดาที่เราขับขี่กันอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับรถบรรทุกใหญ่ๆเนี่ย เราอย่าไปใกล้เขานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่หลังเนี่ยถ้า
อืม
ห่างได้ห่างนะครับ ห่างได้ห่าง พอรถบรรทุกใหญ่เนี่ยการเบรกเนี่ยสมมติว่าเราเบรกเราเป็นรถเล็กรถเก๋งอะไร
ค่ะขับตามตามกันไปค่ะ
เบรกเนี่ย อ่าขับตามตามเราอยู่ระยะสิบถึงสิบห้าเมตรตามตามสูตรเนี่ยเราเอาอยู่นะ
ค่ะ
แต่ถ้ารถบรรทุกใหญ่เนี่ยเขาอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ค่ะ
เขารักษาระยะห่างสิบห้าเมตรเหมือนเราก็จริงแต่ว่าพอเราเบรกปั๊บเขาอาจจะไม่อยู่นะครับ อาจจะไม่อยู่แล้วก็เห็นมาเยอะแล้ว ก็ก็ระมัดระวังกันแล้วกันหลักๆครับสรุปนะครับหนึ่งก็คือว่า ระมัดระวังเป็นพิเศษ
อืม
รักษาความเร็วอย่าให้เกินสักหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราขับรถกลางฝน ครับเปิดไฟหน้ารถไว้เสมอเช็ครถก่อนนะเช็คไฟก่อนนะก่อนออกจากบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวบอกว่าเปิดไฟแล้วแต่ไฟไม่ออกไม่รู้เรื่องไม่รู้เขา
ตรวจสอบให้ดีถ้าถ้าสมมติว่าเห็นว่าเอออันไหนเสียอันไหนควรเปลี่ยนก็ควรเปลี่ยนก่อนเลยรีบเปลี่ยนเลยอย่าเอาไว้บอกอย่ารอเอาไว้ก่อนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
อ่า ครับ หน้าฝนนี่มันเช็คเลยครับ ใช่ หน้าฝนนี่ต้องหมั่นเช็คเลยเพราะว่า
ค่ะ
มีโอกาสมีโอกาสครับแล้วก็เรื่องของใบปัดน้ำฝน
อืม
สภาพยาง ถ้าเสื่อมก็เปลี่ยนเถอะ
ค่ะ
ถ้าไม่เสื่อมยังดีอยู่รีดน้ำได้ดีโอเคก็เวลาที่ฝนตกก็เปิดให้มันสัมพันธ์กัน สัมพันธ์ไม่สัมพันธ์ตรงไหนเรารู้เองเพราะเราก็เป็นคนขับนะครับพอเราเปิดปุ๊บ เออไม่เห็นทางก็ปัดเปิดเพิ่มอีกอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเปิดจนเต็มที่แล้ว ยังไม่เห็นทางอยู่ แนะนำครับมีแว่นกันแดดไหมถ้าไม่มีแว่นกันแดดก็มีแว่นโพลาไรซ์ไหมในรถใส่มา
อืม มอไซค์
ถ้าเรายังต้องไปต่อนะถ้าเรายังต้องไป
ค่ะค่ะ
ถ้าเราพอหลีกได้ก็คือถ้าตกหนักเราหลบได้ก็หาที่จอดนะครับ ปลอดภัยสุดๆเพราะว่าเราอาจจะขับดีนะแต่คนที่ขับข้างหลังเราไม่แน่เหมือนกันกับไอ้คนที่ขับสวนเรามานี่ไม่แน่เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฝน
เหมือนกับว่าเราเราแบบอย่าอย่าเชื่อใจคนอื่นเราต้องระมัดระวังป้องกันตัวเอง
ใช่ ถนนเป็นอะไรที่คาดการณ์ไม่ค่อยได้
อืม
ครับอาจจะลำบากแล้วก็ ข้อที่สี่คือสี่คือเว้นระยะห่างครับผม
อืมค่ะ
รักษาระยะห่าง พูดในที่นี้ก็อยากเป็นรถเก๋งรถกระบะนี่แหละครับ ก็ รักษาระยะที่ สิบถึงสิบห้า เมตรไว้เพื่อหนึ่งควบคุมเพื่อให้ควบคุมรถได้ แล้วก็ถ้าเจอรถบรรทุก ใหญ่ๆนะรถบรรทุกใหญ่รถเทรลเลอร์รถพ่วง รถสิบล้อสิบแปดล้อยี่สิบสองล้ออะไรเนี่ย นะครับก็ถ้าหลีกได้ห่างได้ห่างให้มากที่สุดครับ
ขอใกล้ <chuckles> ค่ะ
ห่างได้ห่างครับห่างให้ได้ <laughs> เพราะว่าอันตรายนะแล้วก็ไม่จำเป็นก็อย่าแซงเขาเลย
อืม
อย่าแซงเขาเลยยกเว้น เขาก็ช้ามากๆแล้วเราก็แซงแบบไปช้า
หรือไม่ก็เขาเรียกว่าขอดูจังหวะการแซงที่เป็นจังหวะแซงที่ปลอดภัยแล้วค่อยแซง
ๆใช่ ใช่คือโดยเฉพาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเส้นทางที่เป็นสองเลนสวนกันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็ใจเย็นๆเถอะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นถนนแบบคนละฟากเลยนะ
ค่ะ
อ่าข้างละสี่เลนข้างละสามเลนสี่เลนก็ ก็ดูจังหวะก็แล้วกัน ครับแล้วก็ กรณี ที่รถมีอาการ
อืม
ครับจำไว้นะครับ หมุนรถหมุนไปทางใดให้หมุนพวงมาลัยสวนทาง
อืม
อย่าไปอย่าหมุนพวงมาลัยไปทางนั้นและอย่าแตะเบรกครับ อย่าแตะเบรก
อืม
จนกระทั่งแรงเฉื่อยเหล่านั้น แรงหมุนนั้นลดลงเราค่อยแตะเบรกนะครับ เราค่อยแตะเบรกเพราะถ้าแตะอาจจะพลิกได้เสียการทรงตัวได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงน้ำท่วมขังที่เป็น
ค่ะ
ที่เป็นหลุมใหญ่หลุมลึกหรือเป็นที่พื้นที่ยาวๆกว้างๆเนี่ยต้องพิสูจน์ก่อน ว่ารถเราไปได้ไม่ได้
อืม
ครับ แต่ถ้าเรามาเร็วแล้วมาเจอน้ำท่วมที่เป็น อ่าผืนก็ผืนยาวๆเงี้ยนี้รถเราอาจจะเหินน้ำ เหินน้ำแล้วก็พลิกคว่ำได้ด้วยความเป็นห่วงห่วงใยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่า หน้านี้เนี่ยต้องต้องคุยเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคุณอรนุมาเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้อันตราย
ก็เป็นข้อเรียกว่าข้อฝากเตือนเรียกว่าความห่วงใยนะคะจากเราสองคนแล้วก็รายการรวมถึงเครือข่ายลดอุบัติเหตุด้วยเพราะว่าเพราะว่าอุบัติเหตุอย่างที่ผู้จัดการบอกไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นอุบัติเหตุคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ใช่ไม่คาดหมายว่าจะเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังกันอย่างที่ผู้จัดการบอกมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะนะคะอยากให้ผู้จัดการฝากเขาเรียกว่าการขับขี่ที่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือว่าเป็นช่วงเวลาปกติต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้
ครับ ไม่คาดหมาย ใช่
สถานการณ์ต่างๆเริ่มผ่อนคลายการออกไปท่องเที่ยวต่างๆก็มีมากขึ้นอย่างนี้ให้เตือนเรื่องการขับขี่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับ ณเวลานี้นะครับรถบนท้องถนนเยอะขึ้น ตามธรรมชาติ เพราะว่ามีการคลายล็อกในหลาย ๆ พื้นที่ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยว นะครับ สถานที่พักโรงแรม รีสอร์ทนะครับ ก็จะมาก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปพักแล้วนะครับ มีผู้เดินทางค่อนข้างมาก ถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นทางที่ดีในการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน ถนนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรถของเราคันเดียวครับ ออกแบบมาเพื่อรถทุกคันและเพื่อคนทุกคน แชร์ถนนร่วมกันอย่างปลอดภัย ขับขี่ด้วยความระมัดระวังและป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ ตั้งสติก่อนสตาร์ทไปเสมอครับผม ด้วยความปรารถนาดี
ค่ะโอเคค่ะ
จากสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและสสสนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะก็ฝากย้ำเตือนอีกครั้งนะคะว่าเรื่องของการขับขี่นะคะต้องมีสติทุกครั้งและเมื่อนะคะเราพบเจอหรือว่าเกิดหรือว่าเป็นผู้ประสบเหตุเองในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนอย่าลืมนะคะหมายเลขฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าสามารถช่วยคุณได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนกับต้องมีสติในการขับขี่ทุกครั้งนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยความห่วงใยจากเราสองคนแล้วก็รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยสำหรับวันนี้ค่ะนะคะหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะติดตามได้ทาง YouTube ของเครือข่ายลดอุบัติเหตุรวมถึงวิทยุสมาคมสื่อช่อสะอาดสะดวกช่องทางไหนติดตามได้ทุกช่องทางค่ะนะนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ